นี่ไม่ขัด
อ๋อพอขัดแล้วก็จะเป็นเงาอย่างเงี้ย
Last one is Sultan ring from Ottoman Empire. It's eighteen K gold with four precious stone, sapphire, diamond, ruby, and uh, em- emerald.
นะครับ อันนี้ก็
Sultan was giving this ring to favorite wife.
นะครับ อันนี้แหวนของสุลต่านนะครับ ก็สำหรับให้ภรรยาก็จะเป็นทอง สิบแปด เค นะครับ ก็มีไพลิน เพชร ทับทิม แล้วก็มรกต Is it real? นะ
This one uh, we are using uh, zirconium. We have also with the diamond.
ซี แซด
We have also with the diamond.
อันนี้เป็นคิวบิกซิคอเนียนะครับ เพชรจะอยู่ด้านหลัง อันนี้ไว้โชว์
All price right here uh, on the label, U S dollars. From this price, they are uh, thirty percent group discount. Personal.
ตัวเลขตัวเลขนะครับ ตัวเลขตัวแรกจะเป็นราคาเป็น ยู เอส ดอลลาร์ แล้วก็ลดลงไป สามสิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับราคากลุ่ม บรรทัดบนด้านซ้าย พันแปดร้อยห้าสิบ ยู เอส ลดอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์
Middle section all gold, the other silver.
นะครับส่วนที่ตรงกลางจะเป็นทองคำนะครับ จะเป็นตัวเรือนทองคำ ส่วนด้านซ้ายขวาจะเป็นเงิน
Thank you for listening me. Thank you for your attention. Enjoy your time. Thank you.